สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นคลิปที่สี่ของผมนะครับผม กับ MiniGod นะครับผม Recon ประจำสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับกับคลิปที่แล้วที่เราแต่งปืนแรงไปว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นอย่างไร เรามาชมกันเลย ต้องซุ่มก่อนครับ ตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ก็ตามอยู่นะครับ ผมเข้ามาก็เกือบจะแพ้แล้วครับ นี่ฮะ หัวโดโดครับ เราต้องมั่นใจก่อนแล้วเราค่อยยิงนะครับ ไม่งั้นเราจะเปิด พื้นที่ที่เราซุ่มอยู่ให้ศัตรูได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับ รอบนอกไม่มีนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> โผล่หัวไปให้มันยิงครับท่าน โอ้โห เข้าหัวเลย นะครับ ต่อไปครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเกมนี้เรามาเล่นความแรง แต่ไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่า นะฮะ <coughs> เอาเป็นว่าเรารู้แล้วครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ถ้ามันไม่หนีนะครับ โดนเราแน่นอน เราก็ ค่อยๆขับไปนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ยานพาหนะที่เหมาะ recon นะครับ ก็คือ ไม่จักรยานนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่ามีความคล่องตัวแล้วเข้าเข้า พื้นที่ได้ง่ายนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ในจุด ของศัตรูแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ กระตุกนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นผลต่อผมครับ พอเล่นแลกมาจนชินแล้วครับ <laughs> เล่นแบบแหลกๆมาตลอดครับ ก็เลย จับจุดได้ครับ เอ้ย ตอนนี้เราก็ คงต้องแบบ ป้องกันจุดนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะจะต้องให้เพื่อนถ่วงกำลังไปที่จุด A นะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่ต้องใช้กำลังคนในการมากเกินไป เราแค่คนเดียวก็น่าจะ นั่นไงครับ เห็นแวบๆครับ รีบไปครับ ลงไปช่วยเพื่อนครับ แถวนี้แน่นอน เห็นละ เรียบร้อยครับ ยิงแบบ hip shot นะครับ อันนี้ ก็คือยิงแบบไม่ต้องขึ้นขึ้นเล็งนะครับ ยิงไปเลย ถ้าระยะประชิดนะครับ การฝึกการใช้แบบ hip shot นี่ ได้ประโยชน์มากครับ เพราะว่า ถ้ากว่าจะเล็งนี่ครับระยะประชิดมองมองไม่เห็นอะไรเลยครับด้านข้าง เรายิงแบบ ไม่ต้องเล็งดีกว่าครับ มีโอกาสสังหารศัตรูได้ง่ายกว่า ก็เป็นไงครับ การยิงก็คือ ลำตัวหล่นแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ มาแล้วครับเหยื่อคนที่สามของเรา แต่ตอนนี้ผมยิง hip shot จนผมขี้เกียจซูมนะ โดนด้วยครับ <laughs> อันนี้เรียกว่าลูกฟลุกหรือเปล่านะครับ แต่ระยะเมื่อกี้น่าจะโดนแขนนะ ก็เลย ไม่สามารถสังหารศัตรูได้ น่าจะเรียบร้อยครับ เมื่อกี้เรายิงคนชื่อเบิร์ดเบิร์ดไปนะ เบิร์ดเบิร์ดยังไม่ตายนะครับ แสดงว่ายังอยู่แถวนี้นะ น่าจะเข้าไป อยู่ในตึกร้างอันนี้ ไปเช็คดีกว่า เมื่อกี้เห็นแวบครับ เรียบร้อยครับ มีหน่วย cover อยู่ข้างหลังครับ เนี่ยแหละครับที่จุดแตกต่างของเยอรมันกับสหรัฐก็คือจุดนี้ครับ เยอรมันเล่นกันใจเย็นมากครับ แต่ สหรัฐก็คืออย่างที่ผม <laughs> ใจร้อนเกินไปหน่อยนะ ไปแล้วครับ เรามาเริ่มกันใหม่นะ ไปที่จุด B จุดเดิมครับ แล้วเพื่อนเราก็โลภนะครับไปเอาจุด C โดยที่เราเสียจุด A ไปอีกแล้วครับ เกมนี้ก็คือชิวๆไปครับ ผมก็งงนะบางทีจุด จุด A เนี่ยคือยังป้องกันยังไม่อยู่เลยนะ ไปเอาจุด C แล้ว อาจจะแบบว่าเคลื่อนกำลังไปจุด C แล้วโดนศัตรูตลบหลังนะครับ ธรรมดาครับ การเล่นเป็นทีมเนี่ยเราจะไปสั่งให้ทำอะไรตามใจก็เป็นไปไม่ได้นะเจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ แลกไปนิดนึงครับ ยิงยากครับ เอ้ย นี่ขอ ของบประมาณจากสปอนเซอร์เปลี่ยนการ์ดจอยังไม่อนุมัตินะครับ ก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ <coughs> แต่ผมถามว่าชินแล้วนะครับ เล่นมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็ พอเล่นได้ครับ ไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ไม่รู้ว่าศัตรูจะ เกินหรือเปล่าเรา เงียบๆไปก่อน ค่อยๆไปครับ ถ้าโผงผางไปอาจจะ เป็นเป้าได้ครับ Recon นี่คือถ้าโดน ถ้าโดนระบุเป้านี่โดนชาร์จเข้ามานี่ ลำบากเลยครับ เขาเห็นเราก่อนนะครับ ตอนนี้คือจุด spot เรา ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องรีบวิ่งครับ นั่นไงครับ ไม่รอด โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ในป่านะฮะ รู้สึกว่าจะมีซุ่มยิงอยู่ในป่าตัวหนึ่งนะฮะ ต้องไปจัดการก่อน นี่คือหน้าที่หลักของเรานะครับ คือเราต้องคอยเช็ค คนซุ่มยิงของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะเป็นเป้าแบบเมื่อสักครู่ครับ ถ้าเราไม่เช็คให้เพื่อนเพื่อนก็จะโดนก่อนอย่างอันนี้ครับ เพื่อน spot ให้เรานะ ศัตรูก็คงจะอยู่ใน ละแวกนั้นนะครับ ส่วนการยิงยังไงให้แม่นนั้นนะครับผมก็คือสังเกตหลอดด้านข้างนะครับ ซ้ายมือล่างนะฮะ ก็คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ก็คืออย่างที่เห็นครับ ถ้าเกิดหลอดสีขาวเรา น้อยนะครับ เป้าก็จะสั่นเยอะมากฮะ เราต้องค่อยๆแบบ ค่อยๆเดินธรรมดานะครับ อย่ากดสปรินเยอะนะฮะ ไม่งั้นถ้ายิงระยะไกลนี่ แทบจะหลบได้ยากเลย โอเค เราคงซุ่มอยู่ในป่านะครับ สังเกตนะครับ เส้นขอบฟ้านะ สังเกตการเคลื่อนไหวของ ของหน้าจอนะว่ามีตรงไหนเคลื่อนไหวนะครับ สังเกตหน้าจอนะครับผม ถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับ เราก็ สังเกตไปครับ อย่างอันนี้ครับ headshot ครับ เราต้องสังเกตนะครับว่าตรงไหนมีการเคลื่อนไหวนะครับ เราก็เล็งไปที่จุดนั้นนะครับ <coughs> เพราะตรงนั้นคือจุดที่ศัตรูอยู่อย่างแน่นอนครับ และแน่นอนครับ ตอนนี้เราถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราชนะแน่ครับ นี่คือ หน้าที่หลักของ Recon นะครับ ก็คือคอยเช็ค และเคลียร์พื้นที่ให้เพื่อนนะครับ ถ้าบางคนแบบชอบการบู๊กันเข้าไป cap ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ แต่ตอนนี้ผมยอมรับนะครับว่า ตายเยอะมากครับสี่ตัวนี่ถือว่าเยอะครับ ถ้าเทียบกับการยิง โอเคครับผมก็จบไปนะครับกับคลิปนี้นะฮะ ผมก็แนะนำการเล่นได้เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า เกมมันสั้นเหลือเกินนะฮะแต่ก็คือคร่าวๆก็คือการยิงเนี่ย ระยะหวังผลนะครับ แล้วก็จุดที่ควรจะยิงเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นในคลิปครับก็ ควรจะยิง ช่วงที่เลยเอวขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ศัตรูเนี่ยก็คือถ้าเกิดระยะใกล้เนี่ยก็ให้ฝึกการใช้การยิงแบบ hip shot หรือแบบไม่ต้องกดเล็งนะครับผมโอเคครับเผื่อจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ